เปิดวาร์ปใบหม่อนกิตติยา นางเอกช่องดัง แฟนใหม่แจ็คแฟนฉัน ฮือฮาอย่างมากสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉัน หรือแจ็คเฉลิมพล หลังล่าสุดที่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมส่วนตัว คู่กับใบหม่อนกิตติยานางเอกช่องดัง พร้อมเขียนแคปชั่นหวานๆว่า รักเธอนะใบหม่อน แฮชแท็กขอบคุณนะที่ทำให้เราหยุดเที่ยว แอท ใบหม่อน ดอท เค เจ ขณะที่ใบหม่อนกิตติยาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับว่า หนูจะไม่ให้เธอแต่งเพลงเศร้าแล้วนะ สำหรับใบหม่อนกิตติยาหวานใจคนใหม่ของแจ็คแฟนฉัน มีดีกรีเป็นถึงนางเอกจากช่องดัง เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชนะเวทีการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบหก มีผลงานละครหลายเรื่องอาทิ มัจจุราชฝึกหัด และดวงใจขบถ และมีผลงานเป็นนางเอกในละครเรื่องเพลงรักรอยแค้น หากใครอยากรู้จักใบหม่อนกิตติยาสาวสวยคนนี้ให้มากขึ้น สามารถไปติดตามเธอได้ที่ทาง อินสตาแกรม ใบหม่อน ดอท เค เจ